Hi สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าล่าทริปนะคะก็จะเป็นช่องที่จะพาทุกคนนะคะ
ล่าทิพย์ อือหือ
ไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆนะคะ ทั้งขึ้นเขาลงห้วยดำน้ำใต้ทะเลหรือไปตั้งแคมปิ้งต่างๆนะคะ
อืม
ก็ซึ่งมาทริปที่เราจะประเดิมช่องของเรานั้นคือไปทริป pattaya นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นทริปแค่สั้นๆนะใกล้กรุงเทพ 2 วัน
สองวัน
1 คืนเท่านั้นซึ่งแบบเป็นทริปที่แบบว่าไปขึ้นเรือยอชต์แต่งตัวสวยๆชิลๆแต่ว่า
อืม
เขามี activity อันนึงที่น่าสนใจนั่นคือการไปดำ
อืม
freedive นั่นเอง freedive เนี่ยคือการมีการดำลงไปนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้ลึกเท่าสกูบ้าแล้วก็อุปกรณ์ไม่ได้เยอะเท่าสกูบ้าเนอะเพราะว่ามันก็มีแค่มีแมสมีท่อ snorkel แล้วก็มีฟิน
อืม แมส แล้วก็มีฟิน
เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเขาจะไปทริป freedive กันเราก็เลยเราต้องเรียนแหละ เพราะไม่งั้นเราก็ไปแล้วมันก็แบบเหงาๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยเราเลือกเรียนที่ร้าน What the Dive นะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าที่จริงแล้วอะเราสองคนอะว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม
อืม
มันก็จะมีความกลัวนิดๆว่าแบบเฮ้ยพอมันไม่มีอุปกรณ์ช่วยเนี่ย เราจะลงน้ำกันได้ยังไง เราจะจมไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเนี่ยเราต้องไปเรียน เราไปดูกันนะคะว่ามันง่ายจริงหรือเปล่า
หลังจากที่เราไปเรียน
ทุกคนก็อาจจะได้เห็นบรรยากาศไปแล้วเนอะว่าแบบเรียนเป็นไงการเริ่มเรียนการลงน้ำท่าต่างๆ
อืม
ซึ่งความพิเศษของ freedive ก็จะคือการไปโพสท่าใต้น้ำสวยๆแต่งแบบบิกินี่ลงแล้วก็แบบไปถ่ายแบบปะการังอะไรอย่างเงี้ย
ใต้น้ำถ่ายรูปสวย เออ อืม
เดี๋ยวเรามาดูรูปกันนะคะ ว่ามันสวยแค่ไหนคนครั้งแรกลงสระกันนะคะ
เออ
เออ คือที่ไปลงตอนนี้คือจะมีพี่ชัดที่แบบว่า โพสท่า
เหมือนคิดท่ามาแล้วท่าสวยมาก
ท่าเขาสวยมาก ซึ่งเขาก็แบบ เขาบอกจะบอกว่าสระธรรมศาสตร์นั่นก็คือหนาวโคตร
หนาวมาก
เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ว่าจะอากาศร้อนอากาศหนาวแค่ไหนก็คือสระแม่งก็จะหนาวมากแล้วพี่ชัดคือไม่มีเวทสูทจ้าใส่เป็นแบบ
วันนี้ใส่บิกินี่
ใส่บิกินี่มา แต่นางก็สู้สุดชีวิตเหมือนกันนะคะ
<laughs> ขึ้นมาสั่น
แต่รูปเขาสวยนะ
รูปสวย
เนี่ยรูปพี่ชัดก็คือ จะมีความแบบว่า
<chuckles>
ขาโพสท่าดี
ใช่จิกหน้าจิกกล้องอยู่
ใช่
แต่จะมีจิกกล้อง
คือจริงอะการเรียนพอมาเรียนปุ๊บอะครูเขาจะประกบเราอยู่แล้วอะ
ใช่ใช่เพราะว่าดำ freedive มันก็คือมันมีความอันตราย
ใช่
เพราะว่าเราไม่มีแบบแทงอากาศในการเก็บอากาศลงไปอ่ะคือครูเขาต้องคอยประกบ
เออ ใช
ดูเราตลอดว่าเฮ้ยมันจะเกิดอุบิเหตุอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
่ ใช่ ซึ่งการดำน้ำเขาบอกอยู่แล้วว่า ต้องมี buddy ในการดำน้ำ
อืม
ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการดำสกูบ้าหรือว่าดำ freedive อะไรอย่างนี้ การทิ่มหัวลงมาเขาเรียกว่าการ duck dive นะคะ
ดัก อืม
นี่
ยากเหมือนกันนะตอนแรกที่เรา
ใช่ใช่
ดักกันไม่ค่อยลง
คือบางคนก็จะแบบว่ามีการเอียงแหวงก็คือไอ้นี่แหละ อาจจะเห็นแบบบางคนเห็นใน TikTok ใน Facebook หรือใน IG ทั่วไปที่แบบว่ามีคนลงแล้วแบบ
อืม
โอ้โหแม่งท่าเขาสวยมากอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เกิดจากการฝึกนั่นแหละเนาะ
ใช่
เนี่ยพี่อิ๋วท่าก็สวย
เออค่ะ
นี่ก็สวยเหมือนกัน <laughs> ตัวเองสวยค่ะ
<laughs> ประมาณ ชุดก็คือชุดและอุปกรณ์ก็คือชนะเลิศ
ใช่ skill ไม่พร้อมของต้องครบนะ
ถูก
มันก็สวยอยู
ส่วยดูแสงดิ
แต่ว่ายังมีความแบบ ขามันแบบเหมือนตีสกูบ้าเนอะจริงเราสองคนก็คือเรียนสกูบ้ามาก่อน
งอเข่า อืม อืม
ซึ่งดำสกูบ้ามาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ก็ happy กับสกูบ้า แล้วพอแบบมาเริ่ม
อืม
freedive ก็แบบลองนิดนึงขอลองหน่อย
เอออยาก challenge นะเนาะ มีพี่ฟอร์ด
พี่ฟอร์ดเหรอ ฟอร์ดเขาก็แบบ
ใช่
พี่ฟอร์ดก็มาเรียนครั้งแรกแล้วคือแต่ว่าเขาเป็นคนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว ก็จะมีความมั่นใจในการลงน้ำนิดนึงที่แบบว่าจะไม่กลัวน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะลงเนี่ยครั้งแรกคือเขาได้เลยลงไม่ว่าจะลงแบบ
อืมอืมอืม อืม ใช่ ลงเร็วกว่าเราอีก
duck dive ก็ได้ลงไปถึง5 เมตรอะไรอย่างเงี้ย มีงบน้อยแต่อยากไปทะเลทั้งทีไม่ได้อยากแค่อยู่บนหาดทรายหรือชายหาดแบบ อยากลงน้ำมันก็จะมีที่เรียนหลายที่ ซึ่งแบบเกาะเต่าก็คืออีกที่หนึ่งที่แบบ เขาเรียก fever มากสำหรับการไปเรียนแบบ
อืม
freedive อะไรอย่างเงี้ยคือสามารถเช่าได้เช่านี่มันไม่กี่บาทเลยอะ
ใช่ใช่
ใครที่ไม่มีงบคืออยากไปเรียนก็คือไปเรียนแล้วก็แบบว่าดำไปมีรูปสวยๆแล้วคือการเรียน freedive ไม่ได้แพงเท่าเรียนสกูบ้านะแล้วก็แบบอุปกรณ์ไม่ได้เยอะเท่าสกูบ้า
ใช่ใช่ อุปกรณ์ไม่เยอะอืม
ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากดำน้ำเบาๆก็เริ่มเรียน freedive ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอเคก็เดี๋ยวเรามารอไปที่ pattaya นะ
อืมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ pattaya จะเป็นแบบไหน
ไปลุ้นกันนะคะให้กำลังใจเราด้วยค่ะ
<laughs>
วันนี้ปุมาจะไปไหนครับ จะไป pattaya สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงวันเดินทางไป pattaya อันนี้เรามาในคันที่เป็นบรรดานักเรียนที่ไปลงสระกันวันนั้นนะคะมีพี่อิ๋วแล้วก็มีพี่ชาร์ตนะ
ไม่ได้
แล้วก็มีคุณ คนขับรถ คุณชัยรัตน์รณกรคุณฟอร์ด ก็ตอนนี้เราอยู่กันบนมอเตอร์เวย์กำลังจะไปท่าเรือโอเชียนมารีนายอชคลับ นะคะ ก็ จะเป็นขึ้นเรือยอชต์แล้วก็จะไป freedive เขาบอกว่าจะไป freedive กันแถวแถวเกาะครามนะคะ ก็เขาบอกเกาะครามคือน้ำใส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 มาก แต่ว่าด้วยความเดี๋ยวไปดูแหละ มือใหม่ freedive นะคะ
แต่เมื่อกี้โดนฝนไม่รู้ว่าที่นู่นจะเป็นยังไง
แล้วก็จะมาดู ก็ดูแต่ว่าดูพยากรณ์อากาศแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีฝนก็ภาวนาภาวนา โอเคก็เดี๋ยวเราจะ หาข้าวกินแบบข้างๆทางอะไรอย่างงี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันที่ท่าเรือ โอเคก็สำหรับทริปนี้นะคะ ก็จบไปได้ด้วยดีนะเมื่อวาน
อืม
จริงๆต้องบอกพูดเลยว่าเมื่อวานเพราะว่าหลังจากที่ขึ้นจากน้ำมานั้นก็
เหนื่อยมาก
เราเบาะ
เหนื่อยเหนื่อยโฮกแบบแต่ว่าขึ้นมามันก็มืดแล้วอะเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราลงไปช่วงประมาณ 4-5 โมง
6โมง สี่ โมงเออ
feel ความลงทะเลเป็นยังไงพี่อิ๋ว
ก็คือกว่าจะดักไดลงไปอะ
อ่าฮะ
ยากลงยากมากแบบลงแบบไม่ได้หลายรอบมากเออแต่ก็แบบพยายามแบบเออก็แบบเออลองจำ
เออ
skill แล้วก็แบบลงไปก็ได้
feel ที่ความลงทะเลอะ happy กว่าลงสระมากเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะเอาตัวลงไปได้ง่ายแล้วก็เหมือนแบบ
อืม
มันไม่ได้อึดอัดเท่าในสระแต่เมื่อวานมีความขุ่นแบบ
น้ำขุ่น
สแมซานหรือเปล่าไม่ใช่
เออใช่น้ำขุ่นแต่พอลงไปถึงแบบใกล้ๆจะถึงพื้นก็เออเห็นทรายเห็นหอยเห็น
ใช่เห็น ปะการังหอยเม่นก็คือเยอะมาก
ใช่ๆๆ
ก็ happy ก็ต้องฝึกเรื่อยๆนะ
เนาะเออใช่ต้องไปลงทะเลบ่อยๆเนี่ยกะว่าแบบทริปต่อๆไปอยากจะไปลง freedive บ่อยๆเหมือนกันเออ one day trip ก็เหมาะกับ
ใช่ใช่
freedive เหมือนกันนะ
เพราะมันก็วันวันหนึ่งนะมันลงเสร็จปุ๊บก็
อาใช่
ขึ้นมาก็บางคนก็มีความปาร์ตี้ได้อยู่ซึ่งเราไม่ได้แล้วใช่
อือฮึ อะฮะ เราเบาะ <chuckles>
ก็โอเคก็ยังไงทริปหน้าเราต้องมาคอยติดตามกันนะคะว่าเราจะไปที่ไหนแล้วก็ไปทำกิจกรรมอะไรนะคะก็
อืม
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็มาติดตามเราทุกคลิปเลยนะคะอันเป็นคร่าวๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่ เราจะพลาดคาเฟ่ได้ยังไงนะ
แล้วเดี๋ยวจะกลับ ใช่ Cafe Hopping <chuckles>
ใช่